สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะยายจ๋าจะมาพูดถึงหัวข้อนะคะ เพื่อนเก่าเนาะ เพื่อนเก่าที่เราไม่ได้เจอกันนานนะคะ วันนี้ยายจ๋าได้รับสายเนาะ ได้คุยกันนะคะ เคยช่วยเหลือกันมา คิดว่าน่าจะสิบกว่าปีที่ผ่านมาแล้วนะคะ เนาะ ก็ห่างหายกันไปว่างั้น เคยทุกข์เคยยากเคยทำงานเนาะ สมัยก่อนก็ทำความสะอาดบ้านด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย หางานให้กันแบ่งปันกันนะคะ เนาะ โทรมาคุยว่าเป็นยังไงบ้าง เออ แล้วแกบอกว่า ตอนเนี้ย เขาว่างั้น รู้สึกแย่เหมือนกัน ช่วงนี้ไม่มีงาน เพราะโรคเชื้อ เอ่อ ระบาดเนี้ยมันกำลังแย่นะคะ เออ ไม่เป็นไร เข้มแข็งเนาะ เราก็คุยกันนะคะ หัวเราะกันนึกถึงสิ่งที่เราได้เคยอยู่ด้วยกันนะคะ แล้วห่างหายไปนาน แล้วมีคำหนึ่งเขาเอ่ยขึ้นมาว่า เออ ฉันเห็นเธอใน YouTube <laughs> เออ แล้วเข้าไปได้พลัง เพราะตอนเนี้ยรู้สึก อ่า แย่กับความสิ่งที่เจอนะคะ แล้วก็รู้สึกเหงา รู้สึกมีปัญหานะคะ อืม ยิ่งไม่มีงานทำแล้วมีเวลาเยอะนะ แล้วค่าใช้จ่ายทางเมืองไทยก็ไม่ได้ลดน้อยถอยลงเลย ยายจ๋าเอ้ย เขาว่างั้น อ้าว มันไม่มีก็ให้ตามมีไหมเราพี่ เราก็เลยว่าอย่างนี้นะคะ เออ ก็คิดอยู่ นะว่า <laughs> ฝืนอะไรมากมาย ก็บอกอะนะ รักษาตัวเองก่อนไหม ก็เลยพูดนะคะ เขาก็เหมือนอยากคุยเนาะ ใช่ เขาว่า แต่ตัวเองอะเข้มแข็งไม่พอนะคะ ไม่เป็นไรตัวเองยังไหว คำนี้เนาะ คำนี้ที่คนไทยหลายๆคนนะคะ อืม ยังไม่ยอมรับตัวเองว่าไม่ไหว ยังไม่ยอมรับตัวเองว่าไม่มีพอที่จะอุ้มทุกๆคนนะคะ เนาะ ให้จนสุดใจตัวเองแทบอดๆอยากๆ ตัวเองแทบที่จะ อ่า ย่ำแย่เนาะ พยายามหา อ่า หน้าชนหลังนะคะ ทำงานทุกอย่างเพื่อที่จะส่งทางเมืองไทยเนาะ หัวใจของคนไทยบอกเลยงานคือคุณค่านะคะ เพราะว่าทุกๆคนเนี่ยจะต้องดูแลครอบครัวทางเมืองไทย ในหัวใจเนาะ มันก็ไม่ใช่ความผิดของครอบครัว มันก็เป็นความผิดของเราเองที่เราไม่เคยพูดความจริงเนาะ นั่นคือเป็นสิ่งมีเป็นปัญหาใหญ่ต้องบอกอย่างนี้เป็นปัญหาใหญ่ของคนไทยไกลบ้านของเราเลยนะคะ แต่ทีนี้ยามทุกข์ยามสุขหรือว่ายามเหนื่อยมากๆ ก็จะมาระบายแล้วคุยกับเพื่อนๆเนาะ ก็อยากมาคุยกับยายจ๋านะคะ แต่ช่วงนี้เขาก็รู้ว่ายายจ๋าทำวิดีโอเกี่ยวกับส่งพลังและกำลังใจ ยายจ๋าก็พูดตรงๆนะ อ่า พี่เขาก็บอกว่าเออ ก็ไม่เป็นไรนะคะ อยากคุยด้วย อ่า ถึง ถ้าจริงๆแล้วเขาก็รู้ว่าเขาทำผิดในแนวทางของเขา เขาไม่ได้มีความสุขในสิ่งที่เขาทำ อืม เหนื่อยล้า แต่ก็ อ่า มันเหมือนคล้ายๆว่าโชว์หรูมาตลอดเนาะ กับชาวบ้าน กับพ่อแม่ กับพี่น้อง เหมือนว่าจมไม่ลง เนาะ มาอยู่นี่สมบุกสมบันนะคะ อีแจ๋วเหมือนกันนี่แหละเนาะ วิ่งทุกอย่างนะคะ เนาะ วันหยุดวันอยู่หาทำ อ่า อาหารมั่งอะไรมั่งหลายอย่างนะ แต่ว่าทางบ้านต้องเพอร์เฟกต์นะคะ ในสายตาเมียฝรั่ง เงินเดือนพ่อแม่เงินเดือนที่ช่วยเหลือพี่น้องต้องพร้อมนะคะ อันนี้สิ่งที่พี่ก็ทำเนาะ วันนี้ยายจ๋าก็อยากบอกทุกๆคนว่าถ้าวันนี้ อ่า คุณคิดว่าคุณจะอุ้ม อ่าเนาะ ครอบครัวเหมือนไข่ในหิน เราจะทำได้นานขนาดไหน สมมุติว่านะ สมมุติว่าเราเป็นอะไรไปเนี่ย หรือว่าเรา เราเจอสิ่งแย่ๆ ใครจะเข้ามาช่วยเราถ้าเราไม่รู้จักแบ่งปัน และเก็บหอมรอมริบเพื่อตัวเองบ้างนะคะ อย่าลืม อย่าลืมนะ ถ้าเกิดอะไรขึ้นไม่มีใครที่จะช่วยเราได้นะคะ เงินส่งเข้าเมืองไทยบอกเลยว่าหมดกับหมด ไม่มีคำว่าเก็บและเหลือไว้ให้เรานะ จริงๆนะคะ <laughs> อันนี้ อันนี้เหมือนกันหมดเนาะ เพราะฉะนั้นเรานี่แหละจะต้องรู้จักแบ่งนะ เก็บไว้ให้ตัวเอง เพื่อวันไหนที่เราทำงานไม่ไหว เรายังอุ่นใจนิดนึงในสิ่งที่เรามีนะคะ แต่ว่าสำหรับคนทำงานประจำหรือว่าคอนแทค ทำงานเต็มเวลาเหมือนยายจ๋าเนี่ย ถึงเราเจ็บเราป่วยเราก็มีเงินเดือนสำรองนะคะ แล้วก็มีการรักษาเนาะสวัสดิการเขาดูแลดี ในตรงนี้ด้วยไงหลายๆคนก็เลยหายห่วงกับตัวเอง อืม หายห่วงกับตัวเอง แต่อย่าลืมนะ ทุกครั้งที่เราไปเมืองไทย เราก็ต้องมีค่าใช้จ่ายที่สูงสุด พี่เขาบอกว่าเนี่ย เก้าปีแล้วไม่ได้ไปเมืองไทยเลย โอ้ย นะ แล้วทำไมถึงอยู่ขนาดนั้นก็เลยว่า ก็ไม่มีเงินเก็บเหลือพอที่จะไปเพราะค่าตั๋วหลายๆอย่าง แล้วก็ลูกด้วยสองคนเขาว่างั้น สามีเขาก็รับผิดชอบที่นี่ก็มากมายแล้ว แล้วเขาก็แก่แล้วเขาก็ไม่อยากนั่งเครื่องไปเมืองไทย แกว่างั้น คิดถึงไหมล่ะ ก็เลยถาม คิดถึง แต่ว่าไปคนเดียวก็ไปไม่ได้ เพราะว่าติดลูกติดหลานเนาะ ติดลูกติด เอ่อ ครอบครัวนะคะ ดูแลสามี อืม แต่ว่าก็ภูมิใจ แกก็บอกว่าภูมิใจนะคะ ดีใจอยู่ที่ยัง อ่า มีเงินเนาะ ดูแลแล้วก็ส่งสา ไอ้ ส่งทางบ้านนะคะ ถามว่าคิดถึงพ่อแม่ไหม คิดถึงสิ คิดถึงสุดใจนะคะ ก็เลยเป็นการทดแทนในสิ่งนี้ แต่บางครั้งทางบ้านไม่เข้าใจ ก็เลยเหนื่อยใจนิดนึง เขาว่างั้นนะคะ โอ้เนาะ นี่ก็อีกปัญหาหนึ่งนะคะ ปัญหาที่ไม่เคลียร์กับตัวเอง ปัญหาที่ไม่ยอมเคลียร์กับครอบครัว ปัญหาที่ยังโชว์ว่าตัวเองไหวนะคะ อ่า พอเหนื่อยใจมันก็จะมานั่งคุยกับเพื่อนเนาะ อืม เราก็จะช่วยได้แค่กำลังใจนะ เพราะการ มันยากนะคะ ตอนเริ่มต้นที่จะพูดอะไรแรงๆ ที่จะ อ่า หยุดสิ่งที่ตัวเองเคยทำนะคะ แต่ว่ายายจ๋าบอกเลยนะ มันยากตั้งแต่ครั้งแรกที่เราคิดเท่านั้นแหละ ถ้าเราทำไปแล้วมันอาจจะดีแก่ทั้งสองฝ่าย เขาอาจจะได้พลังและกำลังใจมาให้เราด้วยเนาะ เขาก็ไม่ใช่ว่าจะไม่คิดถึงเรานะ พ่อแม่ครอบครัว เก้าปีนี้นานมากๆเลยนะ ที่ไม่ได้กลับเมืองไทยเนาะ อืม แต่เขาก็บอกว่าเออขอบคุณนะ ตั้งแต่ที่เราไม่ได้เจอกันนานเนี่ย วันนี้ก็ได้คุย ขอบคุณที่เคยให้กำลังใจมาตลอด สิ่งที่ผิดมันอยู่ที่พี่เองที่เปลี่ยนแปลงตัวเองไม่ได้นะคะ ที่ปรับตัวเองไม่ได้เหมือนที่ยายจ๋าเคยทำ เคยบอกไว้นะ แต่ก็ขอบคุณสิ่งดีๆที่เราได้คุยกัน แกว่างั้น โอ้ย ถ้าไม่ได้ติดโรคไอ้วิบวับนี่แล้วก็คงจะได้เจอกันอยู่เนาะ อยู่ไม่ไกลกันเท่าไหร่นะคะ ถึงจะอยู่คนละเขตก็โอเคอะ นั่งรถก็ไม่ถึงชั่วโมงเนาะ ก็เลยว่า เออ นี่แหละเขาเรียกว่ากำลังใจจากเพื่อนนะคะ กำลังใจจาก อ่า การที่เราเคยคุยกันแล้วมีความสุข แม้หายไปนานยายจ๋าลืมพี่เขาเลยนะ อืม ลืมพี่เขาเลยนะ เพราะว่ามันนานแล้วนะคะ ไม่ได้คุยกัน แล้วทีนี้แกบอกว่า แกมาเห็นใน Facebook อ่า ใน YouTube พูดผิดนะคะ ขออภัย <laughs> เพราะช่วงนี้ยายจ๋าเงียบเนาะทาง Facebook อืม มาเห็นใน YouTube เอ้า ยายจ๋าให้กำลังใจทาง YouTube ด้วยเหรอ เขาว่างั้น อืม ก็บอกว่าใช่ ช่วงนี้กำลังสนุกนะคะ ส่งกำลังใจถึงกันและกัน เออ เข้าท่าดีนะเนี่ย แกว่าเนาะ หลายๆคนชีวิตจริง มีใครบ้างที่กล้าเอา เอาความจริงมาพูดใช่ไหม อ่า แต่ยายจ๋าเอาส่งพลังส่งแนวทางถึงจะเป็นเรื่องของเพื่อนยายจ๋าก็ขออนุญาตนะคะ เนาะ อยากให้ทุกๆคน อ่า สร้าง เกราะป้องกันตัวเราเนาะ สร้างกำลังใจให้กับตัวเองเนาะ ให้นึกถึงคุณค่าของตัวเราบ้าง เราเหนื่อยเพื่อคนที่เรารัก เราก็อยากให้คนที่เรารักกอดเราแน่นๆนะคะ เราเหนื่อยเพื่อครอบครัว เนาะ เราก็อยากให้ครอบครัวเข้าใจ แต่ตรงนั้นทั้งนี้ทั้งนั้น เขาจะเข้าใจเราได้ยังไง ถ้าเราไม่ยอมพูดคุย อืม เหมือนเกริ่นไป ก็ไม่กล้าอะไรอย่างเงี้ย เขาจะรู้ได้ยังไงว่าเรามาอยู่นี้เจออะไรบ้างเนาะ อ่า หลายๆคนมองเมียฝรั่งแสนสบายนะคะ โอ้ย รวยแล้วบ่เอาพี่เอาน้อง มีแต่อย่างนั้นได้ว่ากันนะนะ <laughs> เวลาเรากลับไปอย่างเงี้ย เราเที่ยวเรากินเราไปนั่นไปนี่ใช่ไหม เขามองเรามีเงิน อืม แต่พอกลับมาถึงที่นี่ อีแจ๋วค่ะ อีแจ๋ว <laughs> แต่ก็เป็นงานที่มีความสุขนะคะ เป็นงานที่ภูมิใจเนาะ ใคร ใครใครดูถูกนะคะ เรื่องงานทำความสะอาด ยายจ๋าภูมิใจนะคะ ขอบคุณไม่โกรธเนาะ เพราะว่าสิ่งที่เราทำมันได้มากมายนะคะ แล้วคนไม่มีความรู้อย่างเราเนาะ มาอยู่เมืองนอก อ่า เราจะทำงานไหนได้ นอกจากงานทำความสะอาดเนาะ งานคือคุณค่านะคะ ไม่ว่างานอะไรดีทั้งนั้นเนาะ ถ้าเราไม่ขี้เกียจ เงินอยู่ในมือเราใช้อะไรก็อิสระนะคะ ทำอะไรก็มีความสุขในหัวใจ อ่า ใช่ไหม เพราะว่าจะมารอใช้เงินในกระเป๋าสามี บางครั้งบางคราว เรารู้ว่าภาระหน้าที่ที่เขารับผิดชอบมันเยอะอยู่แล้วนะคะ เนาะ เราก็ไม่อยากเป็นภาระ แล้วยิ่งยายจ๋านี่บอกเลยว่า อ่า การใช้เงินของตัวเอง เราจะรู้ว่าแบ่งสัดส่วนแล้วเก็บเนาะ เพื่อตัวเองด้วยนะคะ ไม่มากมาย แต่เราก็ยังอุ่นใจนะคะ ถ้าเกิดอะไรขึ้น อย่างน้อยก็รับ เขาเรียกว่าการันตีตัวเองได้ด้วยความภูมิใจนะคะ พร้อมงานที่มีหลักให้กับตัวเองนะคะ ทุกๆ อ่า ท่านเนาะที่ทำงานนะคะ คนไทยส่วนมากก็จะทำงานเนาะ น้อยน้อยคนที่จะไม่ค่อยได้ทำนะคะ มันก็เหตุผลต่างกัน อันเนี้ยเราเข้าใจ แต่อย่าลืมนะคะ วางแผนให้กับตัวเรา ให้เยอะขึ้นกว่าเดิม เพราะแนวทางหลายๆคนที่มันพลาด อ่า ให้เราเห็นเนี่ยก็มีเยอะนะคะ อยู่กันมานาน อ่า ต้องมาเลิกลาแล้วเดินหนีกันไป เจ็บช้ำกว่าจะลุกขึ้นมาได้ ก็แสนจะระทมนะคะ แต่หัวอกคนไทยเราเข้มแข็ง หัวอกคนไทยเราเป็นนักสู้นะคะ เนาะ จริงๆ ได้ยินคอมเมนต์พี่คนหนึ่งเนาะ อ่า เคยผ่านมากับปัญหาทุกอย่างนะคะ แล้ววันนี้ภูมิใจในตัวเอง อ่า มีบ้านเป็นของตัวเอง ยืนอยู่คนเดียวด้วยตัวเอง อย่างภูมิใจ อันเนี้ยมันสุดยอดขอบคุณจริงๆนะคะ ที่มาเติมพลังเนาะ เติมแนวทางนะคะ แล้วก็มาต่อยอดพลังบวกให้กับยายจ๋าเนาะ แล้วก็อยากให้ทุกคนคิดด้วยว่า ชีวิตเมียฝรั่งใช่ว่าสบาย แต่ว่ามันยากที่ไหนถ้าใจเรามีพลัง ทุกๆปัญหามันทำให้เรายิ่งเข้มแข็ง มันทำให้เรายิ่งควรระมัดระวัง วางแผนให้ตัวเองแน่นหนามากขึ้นนะคะ อันเนี้ยเป็นจุดสำคัญเนาะ ล้มร้อยครั้งลุกได้ครั้งหนึ่งเราคือถึงเช่นใส่นะคะ อ่า ไม่ได้พูดให้กลัว แต่พูดให้มีพลัง เป้าหมายมีไว้ให้พุ่งชนนะคะ แต่เราต้องมีสติเนาะ วางแผนให้พร้อมเนาะ จะได้ไม่เจ็บมากนะคะ ไม่เหมือนสมัยก่อน ไม่มีแนวทาง ไม่มีใครมาเล่าให้เราฟังในสิ่งที่เขาเจอเนาะ เมียฝรั่งเมื่อก่อน โอ้ย มาดาม มาดามนะคะ ยายจ๋าก็คิดอย่างนั้นเช่นกันเนาะ แต่พอได้มาอยู่จริงๆ เราถึงได้เห็นว่าแต่ละคนเขาก็มีปัญหาแต่ละอย่างนะคะ ยิ่ง อ่า ปัญหาร้าวรานหรือปัญหาครอบครัวที่อยู่กันนานๆแล้วมาแตกร้าวกัน โห บอกเลยสงสารนะคะ เนาะ แล้วก็กลัวอยู่ในใจนะ บอกจริงๆ อันนี้พูดจริงๆนะคะ แอบกลัวอยู่ในใจ วันนี้ยายจ๋ายังมีครอบครัวยังมีสามีเนาะ เรายังรักกันดีก็คือ อันนี้คือความสุขของเรานะคะ เนาะ ไม่ว่าพรุ่งนี้หรือวันไหนจะอะไรจะเกิดขึ้น ยายจ๋าก็จะต้องระมัดระวังตัวเอง อันนี้พูดตลอดตั้งแต่เอาลูกสาวมาอยู่ที่นี่เลยนะ ยายจ๋าขอย้ำอีกทีว่า ยายจ๋าจะยืนหยัดอยู่ได้ด้วยตัวเอง แล้วก็ ต้องดูแลลูก แล้วเดี๋ยวนี้มีหลานๆด้วยนะคะ ได้เนาะ อืม เนาะ อันเนี้ยมันเป็นการ เขาเรียกว่าเราฟังเพื่อนมาก อ่า หลายๆปัญหา มันไม่ใช่เป็นสิ่งที่ทำให้เราทุกข์ใจนะคะ แต่เป็นสิ่งที่ให้เราควรระวัง ให้เราควรคิดนะคะ หลายๆอย่างที่เราไม่ได้เรียนรู้ อ่า อย่างเรื่องเอกสาร อย่างเรื่องปัญหาหลายๆอย่างที่เพื่อนๆพี่ๆแชร์ เออ สิ่งนี้เราก็ควรเรียนรู้นะ มันก็จะมีอะไรที่ให้เราคิดขึ้นมาแล้วเปลี่ยนแปลงตัวเองนะ อืม เพราะความกลัวเนาะ ความระมัดระวังมันก็จะทำให้เรารู้สึก อยากเรียนรู้เพิ่มเติมกับสิ่งที่เรายังขาดอยู่นะคะ ยายจ๋านี่ก็ยังมีอีกมากมายที่ควรจะต้องลงมือทำด้วยตัวเองเนาะ เรื่องกระดาษเรื่องอะไรพวกนี้ยายจ๋าก็จะไม่ค่อยรู้เรื่องเหมือนกันนะคะ เนาะ ยิ่งมาเจออย่างเรื่องเพื่อนเนี่ย สามีเสียเราไม่รู้เรื่องกระดาษเลย อะไรอย่างเงี้ย มันก็ เราควรคิดนะคะ ธนาคารไปกดตังค์ได้ไหมเดียจ๋าเดี๋ยวนี้ <laughs> เออ กดเป็นไหมเนี่ย เออ มีแต่ จ่ายตังค์อะเป็น เข้าไปกดตังค์ในธนาคารไม่รู้กดเป็นหรือเปล่านะคะ ลืมแล้วไม่รู้ตั้งแต่เมื่อไหร่ <laughs> ไปเมืองไทยสองปีที่แล้ว เนาะ บัตรโดนยึดเด้อพี่น้อง เออ ลืมรหัสธนาคาร ยายจ๋า <laughs> บ้านนอกเข้ากรุงเนี่ยกลับเมืองไทย เพราะอยู่ที่นี่ไม่ได้กดตังค์นะคะ <laughs> ใช้อะไรก็ใช้แต่บัตรเนาะ โอ้ จริงๆ เพราะฉะนั้นเราอย่าคิดว่าเราเนี่ย อ่า เขาเรียกว่า รู้ทุกอย่างจริงๆแล้ว <laughs> มีหลายๆอย่างเลยนะคะ หนึ่ง เอาความสบายมากเกินไปนะ อันนี้พูดถึงยายจ๋านะคะ อ่า อะไรก็ให้แต่สามีทำ สามีทำ ถ้าเกิดวันดีคืนดีเนาะ เราไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้น ถ้าเราไปก่อนก็โชคดีไปนะคะ เราไม่ต้องมากังวลเรื่องนี้ แต่สมมุติว่าเขาไปก่อนแล้วเราจะอยู่ยังไง <laughs> เออ เราจะรู้เรื่องไหม สามีนี่เคยบอกเคยสอนแล้วนะ บังคับให้ขับรถ เพื่อเอาใบขับขี่ยายจ๋าขับรถไม่ได้นะคะนั่งรถแล้วมันไม่เห็นล้อกลัวกลัวมันไปไม่ถึงทางนะเรียนหนังสือตอนมาใหม่ๆสามีปลุกลุกชงกาแฟถึงที่นอนเพื่อเข็นไปส่งโรงเรียนคิดดูนะอืมแล้วหลังๆมาการจ่ายธนาคารหรือว่าการอะไรเนี่ยเขาก็พยายามสอนยายจ๋าไม่ใส่ใจเลยนะคะอ่าแต่ตอนเนี้ยจะต้องเอาใหม่ละเริ่มใหม่ละเนาะอืมมันเป็นการเรียนรู้ได้พูดถึงนะคะแต่นี่ช่วงนี้ยิ่งโลกวิบวับแล้วเขามาสอนเข้าทางเว็บไซต์ด้วยซ้ำเออสะดวกแต่ว่าตรงนี้ยายจ๋ากลับชอบนะคะเพราะว่าตั้งแต่เข้ามาอยู่ใน YouTube เนาะแล้วก็มาเรียนรู้อ่าในส่วนนี้อ่ารู้จักสั่งซื้อของออนไลน์เป็นเออรู้จักจ่ายอะไรเป็นนะคะก็ดูตามสามีด้วยเนาะ วันนี้ก็พูดหลายเรื่องเลยนะคะโดยรวมโดยรวมรักตัวเองให้มากเนาะอย่าลืมดูแลสุขภาพนะคะหัวใจคนไทยไกลบ้านกำลังใจสำคัญคือครอบครัว กำลังใจที่สำคัญที่สุด ก็คือหัวใจเรานะคะเนาะเราอยากให้หัวใจเรายิ้มได้กับทุกๆเรื่องเราก็ต้องเปิดใจกับคนที่เรารักนะคะถ้าคนที่เรารักทุกๆคนเข้าใจเราใครเราจะมีความสุขมากกว่าตัวเรา แล้วทำไมไม่ทำ แล้วทำไมไม่สร้างแล้วทำไมไม่เปิดใจนะคะเนาะทำเท่าที่ได้ถ้าเราได้พูดออกไปแล้วเขายังไม่เข้าใจ เออสิ่งนั้นเราค่อยมาคิดกันอีกที นะคะว่าเราจะหยุดตัวเองหรือ หรือจะทำยังไงนะคะเพราะว่าคงต้องหยุดตัวเองเนาะเพราะว่าถ้าเราไปหยุดคนอื่นเนี่ยเราหยุดไม่ได้จริงๆนะคะแต่ถ้าเราเริ่มต้นที่จะหยุดตัวเองได้เมื่อไหร่นะคะทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีปัญหา เพราะยายจ๋าเคยทำมาแล้วนะคะอย่าคิดที่จะไปให้คนอื่นเข้าใจเราถ้าเรามองเขายังเข้าใจแล้วหยุดตัวเองนิ่งๆทำให้พอสมควรไม่เดือดร้อนตัวเองนะคะเนาะ เราคิดว่าเราอยู่ที่นี่มายี่สิบปีเนาะพี่เขาก็ยี่สิบ ยี่สิบสี่ปีแล้วอืมให้มาตลอด ถ้าคิดว่านั่นมันมากพอแล้ว เราก็ควรหยุดตัวเองเพื่อสร้างความสุขให้กับตัวเองคำนี้ที่ยายจ๋าบอกพี่เนาะบอกเพื่อนที่โทรมาหายายจ๋าวันนี้ ทำได้ไหมล่ะ เขาก็เงียบนะคะเออ เนาะทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็เรื่องของเขานะคะแล้วแต่แล้วแต่เขาจะตัดสินใจเนาะเราก็แค่ได้คุยได้ได้ให้กำลังใจแล้วสู้ต่อไปถ้าวันนี้คุณตัดสินใจที่จะหยุดตัวเองตั้งความหวังและความสุขให้กับตัวเองบ้างตัดสิ่งที่รู้สึกแย่ๆมานานๆได้ตัวเราเองที่จะมีความสุขนะพี่เลยบอกอย่างนี้นะคะพี่ก็บอกอืมก็เดี๋ยวจะลองดูงานเนี้ยนะคะอันเนี้ยจะไม่เจอกันมาเนี่ยจะเข้าสิบปีแล้วนะวันนี้ยังมาคุยเรื่องนี้อยู่แล้วจะทำได้ไหมเนี่ยโอ้ย โอเคนะคะ คลิปนี้ยายจ๋าก็ขอฝากไว้แค่นี้เนาะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่เข้ารับชมวิดีโอยายจ๋าเนาะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ส่งกำลังใจให้กันเนาะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ